สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนตอนนี้ผมก็มาเที่ยวมาทำบุญที่วัด วัดศีลคุณารามอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ เป็นวัดสวยอีกวัดหนึ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเมื่อมาเที่ยวอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี วัดนี้ผมมาเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลยครับพอดีเห็น เห็นใน Google มันสวยดีก็เลย ลอง ขับรถมาเที่ยวมาทำบุญซะหน่อยครับ โบสถ์สวยงามมากๆมี มีพระพุทธรูปสีขาวด้วย มาไหว้พระธาตุแก้วฟ้าอินพรหม เห็นเขาสร้างได้สวยดีก็เลย ลอง แวะเข้ามาดูซะหน่อย นี่เขาสร้างเป็นรูปม้าสวยงามมากๆ ให้ดูบรรยากาศภายในบริเวณวัด เขาสร้างรูปทรงได้สวยดีครับ ทำเป็นคล้ายๆกับเป็นพระอินทร์ พระอินทร์ ขับม้ามี มีพระธาตุ พระธาตุได้เสด็จมาด้วย เสียดายมันย้อนแสงตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าๆแล้ว ย้อนแสง บรรยากาศภายในวัด มีที่นั่งร่มรื่นดีมากๆเลย มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชื่อว่าหลวงพ่อสำเร็จครับ องค์สีขาวสวยงามมากๆเลย